สวัสดีค่ะรักแท้ทุกคนค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อยากสื่อสารกับคุณว่า ถอยเพื่อเห็นทาง หยุดเพื่อฟังธรรม ในตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้คุณทำถูกแล้วนะคะที่จะต้องเลือกสถานการณ์แห่งความนิ่งเงียบนิ่งงัน บางคู่บางคนเลือกที่จะอยู่ในถ้ำของตัวเองพื้นที่ของตัวเอง safe zone ของตัวเอง กลับมาคิดกลับมาไตร่ตรองด้วยสติปัญญาอันชาญฉลาดของคุณประสบการณ์ในชีวิตไม่ว่าคุณจะอายุมากอายุน้อยมากแค่ไหน คุณมีของเก่าของเดิมค่ะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่คอยไกด์ให้กับคุณนะคะ แล้ววันนี้ ท่านก็มาบอกมาให้คำตอบคุณแล้วไงว่า เหมือนในสมัยพระพุทธเจ้าอ่ะ ที่มันมีคำที่เราเรียนในหนังสือที่บอกว่า ดูกรอานนท์น่ะ เหมือนตอนนั้นเลย เหมือนในหนังสือเรียนพระพุทธศาสนาเลย ต้องอายุเท่าไหร่ ถึงจะแบบรู้ว่าเออมันมีหนังสือเนี่ย โปรดใช้วิจารณวิจารณญาณในการรับชมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะทุกคน เหตุบังเอิญไม่มีในโลกหรอก คลิปไม่รู้มีตั้งเท่าไหร่เท่าไหร่ แต่คุณก็ดันมีพลังงานมาตรงกับคลิปนี้อ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายป่า สายปู กินน้อยนอนน้อยปฏิบัติมากรักสันโดษชอบ ความเงียบๆความสันโดษ เก็บตัว เก็บตัวแล้วเกิดไอเดีย นี่ไง ถ้ากำลังสงสัยอยู่ว่าจะต้องทำยังไงอ่ะ คิดก่อน อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ รอก่อนช้าก่อน ใจเย็นเย็น ถอยออกมาก่อนหนึ่งเก้าหรือห้าร้อยเก้าก็ว่าไป ถอยออกมาก่อน ถอยออกมาเพื่อจะได้เห็นลู่ทางอะไรต่างๆในขณะที่ถอยเราเกิดสติ หยุดก่อน หยุดเพื่อที่จะฟังธรรม ก่อนหน้าที่คุณจะได้มาเจอคลิปนี้ ไปทำบุญมาเหรอคะ หรือตั้งใจอยากจะไปทำบุญ หรือสวดมนต์อยู่ หรือฟังคลิปธรรมะอะไรใดๆอยู่มีคลิปลอยมาอย่างนี้หรอ มีหนังสือสวดมนต์หนังสือธรรมะวางอยู่ตรงหน้าอย่างนี้หรอ นั่นไง ท่านก็บอกไง สติสติสติประสบการณ์มีอยู่ มากมายล้นเหลือเป็นครูบาอาจารย์เป็นปรมาจารย์เป็นศาสตราจารย์ในศาสตร์นั้นๆในชีวิตของตัวเอง เพื่อที่จะสามารถถ่ายทอดให้กับ ลูกศิษย์ลูกหาได้เลยอ่ะ เพียงแค่วันนี้มันมีนิดเดียวเองค่ะเพียงแค่วันนี้คุณที่เข้ามาเจอคลิปนี้มันมีอยู่นิดเดียวอ่ะ นิดเดียวเท่านั้นเอง ทุกคนมันไม่มันไม่ไม่สามารถตราบใดที่เรายังเป็นคนปกติธรรมดาอยู่อะถึงแม้ว่า จะว่ายังไงดีอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีฌานมีของเก่าของเดิมอะไรยังไงมาแต่ก่อนก็แล้วแต่แหละแต่มันก็ต้องมีวันหนึ่งที่เราไปเจอสถานการณ์ที่มันแบบ เฮ้ยยังไงอะ เอาไงดีอะ ถอยก่อนดีกว่า ถอยแล้ว เอ้าหยุดที่ป้ายรถเมล์เหรอหยุดเติมน้ำมันอย่างนี้เหรอได้ยินเสียงพระ อย่างนี้เหรอ หรือเนี่ย คือมันมันเป็นเสียงในใจของเราก็ได้เสียงจิตเสียงจากจิตใต้สำนึกเสียงของครูครูบาอาจารย์ของเราที่ก้องอยู่ในหูของเราที่ท่านคอยที่จะส่งสัญญาณมาให้เราว่าเฮ้ยลูกอย่าพึ่งนะลูกใจเย็นๆนะลูกอย่ารีบร้อนนะลูกเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวอย่าพึ่ง อืม ปฏิบัติบูชาต่อไปค่ะ ที่เคยละเลยที่เคยละทิ้งที่เคยไม่ได้ทำก็กลับมาค่ะไม่เป็นไร พ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้อภัยแล้วกลับบ้านได้ เป็นเป็นกำลังใจให้นะคะ ถูกต้องแล้ว นิ่งเข้าไว้ ถูกต้องแล้วค่ะ ถอย เพื่อให้เห็นทาง ด้วยสติปัญญาสองทางว่าจะต้องไปทางไหนแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์เสมอ หยุด เพื่อมีสติ แล้วคำสอนของครูครูบาอาจารย์คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <coughs> ขออภัยค่ะ มันจะปิ้ง คุณจะเก็ตเลยว่าต้องทำยังไงต้องแก้ไขต้องปรับปรุงต้อง อย่างไร เขาจะมาเตือนจิตเตือนใจของคุณเองท่านจะมาเตือนจิตเตือนใจของคุณเองแหละ บางทีบางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นปัจจตังเนาะเรื่องบางเรื่องมันก็เป็นเรื่องที่รู้ได้เฉพาะตนอ่ะ จะถ้าใครจะฟังแล้วบอกว่างมงายอันนี้มันก็สุดแท้แต่เด้อแต่ก็ บอกไว้แล้วเด้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะทุกท่านทุกคน เราเทพเซียนทั้งหลายปรมาจารย์ทั้งหลายเจ้าขา ขอให้ครูขอให้ครูบาอาจารย์ที่เข้ามาชมคลิปนี้อยู่นะคะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้อยู่ คือ คอมเมนต์ เพื่อที่จะติเพื่อที่จะก่อเพื่อที่จะสร้าง เพื่อที่จะสนับสนุนเพื่อที่จะส่งเสริมเพื่อที่จะให้กำลังใจ ช่องของจอยให้หน่อยนะคะ คุณติเพื่อก่อ เพราะด้วยสติปัญญาด้วยความรู้ด้วยองค์ความรู้ด้วยประสบการณ์ของคุณคุณแต่ละท่านเนี่ย ที่มาถึงจุดนี้ไม่ใช่ธรรมดาเลย จอยน้อมรับทุกคำติชมนะคะจอยก็มองไม่เห็นตัวเองหรอก บางวันแบบนี้ บางวันแบบนี้วันเดียวกันบางทีก็หลายอารมณ์บางทีก็แบบจอยก็ไม่ได้เสถียรเหมือนกัน บางทีรู้ตัวเองว่าไม่ไหว จอยก็หยุด กลับมาอยู่กับตัวเองก่อนนอน นอนฟังเพลงนอนแบบ สวดมนต์ โดยส่วนตัวจอยสวดพระคาถาชินบัญชร พระคาถามหาจักรพรรดิ แล้วก็แผ่เมตตาเหมือนที่เราครูบาอาจารย์ได้แนะนำไว้อะค่ะ จาก มันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแหละไม่มีอะไรที่มันจะคงทนถาวรหรอกไม่ว่าจะสุขหรือจะทุกข์อะมันไม่มีอะไรอยู่กับเราไปตลอดหรอก ขอแค่เราตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีอะมันมีอะไรที่จะทำร้ายเราได้อะ ถึงแม้จะทำร้ายเราได้แต่เชื่อมั่นเหลือเกินว่าเพื่อนๆก็คือคนที่มาอยู่ตรงคลิปเนี้ยคลิปเนี้ย ฟื้นเร็วมากเลย กายอ่ะมันลงได้แต่ใจเอาเขาไม่ลงหรอก แค่ใจเขาเข้าถ้ำเท่านั้นเอง ใจเขาไป ปฏิบัติบูชา